บุ๋มมานี่แล้ว
จ๋าอ้อม
อ้อมมีน้ำผึ้งมาฝาก เห็นบุ๋มเหนื่อยจากการเล่นกีฬา
อ่า
รู้ไหมว่าน้ำผึ้งจะคลายความเหนื่อยจากการเล่นกีฬา การนอนดึก พักผ่อนน้อย ประโยชน์มีเยอะแยะมากเลย
อืม
แล้วบุ๋มถืออะไรมาด้วยล่ะ
อ๋อเต้าหู้จ๋าอ้อมอ้อมรู้ไหมว่าเต้าหู้เนี่ยนะก็มีประโยชน์ไม่แพ้น้ำผึ้งเลยแหละเพราะเต้าหู้อ่ะมีโปรตีนสูงแล้วก็แคลเซียมเยอะมากเลยแหละ อืม
เต้าหู้ก็มีประโยชน์ น้ำผึ้งก็มีประโยชน์ งั้นเรามาทานพร้อมๆกันเลยดีกว่าไหม
โอเคเลยถ้าเราทานทั้งสองอย่างคู่กันนะประโยชน์มันก็คงจะเพิ่มขึ้นทวีคูณเลยแหละอ้อม ลองทานกันเลยปะค่ะ
จริงอยู่ ทั้งเต้าหู้และน้ำผึ้งต่างก็มีประโยชน์มาก น้ำผึ้งนอกจากจะช่วยคลายความเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียจากการเล่นกีฬา ยังบำรุงประสาทและสมองให้สดชื่นแจ่มใสอีกด้วย น้ำผึ้ง ประกอบไปด้วยวิตามินบี กรดอะมิโน และแร่ธาตุ น้ำผึ้งไม่ได้มีคุณค่าทางโภชนาการมากไปกว่าน้ำตาลเลย แต่สิ่งที่ทำให้วงการแพทย์หันมาสนใจน้ำผึ้งนั้นเป็นปัจจัยด้านอื่นเช่น น้ำผึ้ง ใช้แก้อาการเจ็บคอได้ดี เป็นยาฆ่าเชื้อตามธรรมชาติ และยังรักษาแผลในกระเพาะอาหารได้ด้วย ส่วนเต้าหู้มีประโยชน์และแคลเซียมสูง ซึ่งง่ายต่อการดูดซับเข้าร่างกาย เต้าหู้มีสรรพคุณในการบำรุงปอด ช่วยให้ร่างกายไม่อ่อนเพลีย ทั้งสองอย่างประโยชน์มากมายจริงๆ แต่ไม่ควรรับประทานพร้อมกัน เนื่องจากเต้าหู้มีรสหวาน เค็ม มีคุณสมบัติเย็น สรรพคุณขับร้อนกระจายเลือด เมื่อกินร่วมกันจะทำให้ท้องเสียง่าย อีกเหตุผลหนึ่งคือ เอนไซม์จากน้ำผึ้งจะทำปฏิกิริยากับแร่ธาตุ โปรตีน สารอินทรีย์ของเต้าหู้ จะทำให้คุณค่าทางโภชนาการด้อยไป และที่สำคัญหากรับประทานบ่อยเข้า จะทำให้หูหนวกได้นะครับ
ฮะ ดีนะเนี่ยที่ยังไม่ได้ทาน
นั่นน่ะสิ จริงๆแล้วนะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยพวกนี้นะ ถ้าเรามองข้ามมันไปนะอ้อม มันก็ทำอันตรายให้กับร่างกายของเราได้เหมือนกันเนาะอืม
งั้นอ้อมไม่ทานละ บุ๋มเอาไปทานเลย ง่วงนอนละไปนอนดีกว่า สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
อ้าวอ้อม ทิ้งกันอย่างนี้เลยเหรอ คุณผู้ชมคะ ดูยายอ้อมสิคะ คิดจะทิ้งให้หุ่มหูหนวกอยู่คนเดียว งั้นบุ๋มต้องขอตัวก่อนนะคะ พบกับบุ๋มและอ้อมได้ใหม่ในรายการ HealthFood Good Taste สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมบุ๋มบิ๋มค่ะ
อ้อมค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Health Food Good Taste ค่ะ
Health Food Good Taste ค่ะ แล้ววันนี้มีเมนูอะไรมาแนะนำท่านผู้ชมคะ
มีสิจ๊ะ วันนี้นะคะเป็นเมนูพิเศษเพื่อสุขภาพค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นอ้อม วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วย
ว้าว
ค่ะวันนี้ก็จะเป็นเมนูสลัดหมูย่างนะคะ ซึ่งเหมาะกับสาวหุ่นดีๆทานแล้วรับรองไม่อ้วนเลยค่ะ
วันนี้นะคะสาวๆแฟนๆรายการต้องชอบแน่ๆเลยเพราะว่าเกี่ยวกับโยคะลดต้นขานะคะ
บูมอ้อมมีกล้วยทอดกับมันทอดมาฝากด้วย
ฮะ อ้อม อ้อมไม่รู้เหรอ ว่ากล้วยกับมันเนี่ยเขาไม่ให้กินพร้อมกันนะ
เอ้าทำไมอ่ะกล้วยทอดกับมันทอดใครๆเขาก็กินกัน
สำหรับวันนี้ รายการ HealthFood Good Taste ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ